หนูฟังนะไอ้น้องคนนี้หนูก็ทำได้สามสี่เดือนแล้วนะพี่หนูก็ว่าอย่างนี้เนาะ
อ่าฮะ
อืมแต่ว่าไม่โอเคมันก็ไม่ไม่ไม่นั่นหรอก
อ่าฮะ
ดูดิหักหมดแล้วแล้วก็สีมันนั่นหมดแล้ว รอบก่อนอะสวยกว่า
<laughs> อ่าฮะ
ร้อยสามเก้าหนูไปทำนะ
อืม
หลังจากที่หนูไปตัดหนังกับพี่ตุ๊กเสร็จใช่ไหม
จ้า
อืม มานั่งเล่าให้เราฟังอีกโอ้โห
<laughs>
รอบหน้าถ้าพี่มาทำกับหนูหนูล้างให้ฟรีนะมันว่าอย่างนี้เนาะ
อือฮึ ผมอย่างนิ่มเลย
นิ่ม
พี่หมักพี่หมักไอ้นั่นให้พี่หมักทรีทเมนต์ให้
อืม อืม แล้วปลายมันแห้งแล้วด้วยใช่ไหมพี่ตุ๊ก
ใช่ พอดีแหละพอดีได้ตัดออกหน่อย
เนี่ยตัดออกเลย อืม ร่วงไหมล่ะพี่ตุ๊กตา
ไม่เท่าไหร่ ร่วงน้อย
แต่พอยิ่งยาวมันยิ่งบางไงผมอะ ผมหนูใช่ไหม
ใช่ มันปลายมันมันมันบางปลายมันน่าจะขาดมันน่าจะขาดมากกว่า
เออนั่นแหละ ตัดออกดีกว่าไม่ต้องเลี้ยงให้มันยาวหรอก
อือฮึ โอ้โห
เอาแค่พอมัดได้
อือฮึ มันต้องสปา มันต้องทรีทเมนต์บ้างผมอ่ะไม่งั้นมันก็แบบเหมือนกันนะหัวเนี่ยถ้าเราได้แบบสปาหัวบ้างเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบผ่อนคลายนะ
อืม
มันทำให้ผ่อนคลายได้ จับดูอย่างลื่นเลย <laughs> คือแบบรู้เลยใช่ไหมว่าผมลื่น
อืม
พวกคำถามนะว่าพี่ใช้ ใช้ตัวทรีทเมนต์ตัวไหนทำไมเวลามาสระไดร์กับพี่อ่ะมันผมมันนิ่มจัง
นิ่มใช่ไหม
ใช่ก็หนูว่ามันนิ่มไหมล่ะ
อืม
เวลาที่สระกับพี่กับสระกับคนอื่นมันจะไม่เหมือนกัน ที่ที่มานั่งตอนตอนตอนนี้ไงที่แบบมาสปาเส้นผมให้นี่ไง
อืม
ตอนที่พี่นวด มันต้องสปาเส้นผมให้ด้วยไงบางคนเขาก็แค่นวดเฉยๆไงหนู
อืม
คนก็แค่นวดเฉยๆมันก็ไม่ไม่ไม่ได้เกิดผลไง เอฟ ซี เอฟ ซี มาบอกตรงปกตรงปก เอฟ ซี